อันไหนอันไหนอะไรอะไรคือของอะไรคุณคืออะไร เอา เออขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ย โอเคขอบคุณมาก ได้ได้ได้ โอเค โอเค โอเคนะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ครับ
มา
ประธานเปิดงานนะครับ
มา เตรียมพร้อมใช่ไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนมัน เปลี่ยนไปดีกว่า
เลือกกับพี่คิวแรกจะเอาเลขอายุกลัวจำมันกลัวติดเลขอายุผิด
กดขึ้นโต๊ะก่อนเลย ตักนี้ได้ไหม
มีชงมีช้อนพร้อมมาเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
ตักตักนี้ได้ไหม
แมวไปมาก
เล่นด้วยตักดิ
ไม่เอาไม่กด
ได้กินอันนี้ป่ะ
กินเอาให้จันกินก่อน
เชอรี่นะครับอาจารย์ เชอรี่
แกจะกินอะไร
ไม่ให้
อ้าว
ไม่ให้เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เฮ้ยตักนี้ก็น่าได้หลายคนดีกว่า
เฮ้ย ไอเหมียวไม่ต้องเปิดงาน <laughs> เดี๋ยวเอามา
เคลียร์เอง แมวเลยเคลียร์เอง
พี่คิวเบาพัดลมมันหน่อย
ไม่ปิดไฟ
ที่ใครเตรียมไว้เนี่ย
เอาพัดลม
เอ้า อารมณ์
เนี่ยมันปิดไฟอย่างเดียวเลย
เกลียนเกลียนนะเกลียนจะปิดไฟอย่างเดียวเลย
ใครเตรียมเหรอ
พลทหาร
เตรียมกันมาสามสิบนาทีที่แล้ว
สอง
เฮ้ยเมื่อกี้ทุ่มแล้ว จะถาม
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกมาไปเอาของอ่ะ
อ๋อ อันละร้านก็ยังเปิดอยู่อีกเหรอ
อ้าวจะเหลือเหรอ
โทรไปบอกเปิดอันนี้เลยแบบนี้เขาเปิด
โอ้โห
สั่งเขาเปิดประตูเลยอ่ะ
อืม เปล่าใครมันโคมาวะมาพร้อมปืน
ร้านตำรวจด้วย
มาตำรวจด้วย อยู่ข้างป้อมไม่ได้
มันก็มีอะไร โทรไป
อาจารย์สุทินนี่มุกก็ดีเฮ้ยทำไมทำไมไฟมันไม่ค่อยติดเลยวะไฟเป็นไรเนี่ยปิดไฟปึ๊บ หนูให้เบาหนูไม่ให้ปิด
มุกดีสู้เราไม่ได้วะ
ฮะ
มุกดีสู้ปีเราไม่ได้
ดีแล้วอะไรวะ
อาจารย์ไปไหนอ่ะ
ใครวะ
หาเรา
ไอปีไฟดับวะ
เฮ้ยปีนี้ไฟดับดิ
ปีไหน ปีที่ปีใหม่ที่ไอมาทั้งโรงเรียนเลย ไม่ใช่ปี
แล้วมันไปไหนกันหมดไปตามมันมา
ที่เราออกมา
ไปตามมันมา
จานเล่นน้ำหนูงอน
คนวางแผน
อาจารย์ก็ท้องหนูงอน
คนวางแผนครับ
โอเคไป จัดปีศาจ
มองกล้องหน่อยครับ สองนิ้วสองนิ้ว คนนี้วางแผนครับ
โอ้โห พี่ช้างไปลุย กินเค้กกันดีกว่า
เฮ้ยแมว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 จับ
แท็กซี่
นี่ให้การจริงก่อนเลยแล้วกัน
ไม่เป็นไร
นี่แน่แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่แมวเป้มันเป้เป้เรามาอย่างนี้
ไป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 
ขอบคุณครับขอจะข้าวดีครับเออไม่เป็นไรที่นี่คงคนนี้ไม่ชอบกินขนมเถอะ
แต่ที่ไหนใช่ไหม
เอาไหมลูก
อันนี้ให้ช้างเดี๋ยวเรียนนี้ก่อน
อ่าครับ
จ้าแล้วมานี่
ไปละไปละไปละ เป้ไหนอ่ะ
อันเป้
เอ๊ะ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 ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ว่าจำการได้ไงที่ที่แพ้
ไม่ได
แนวไว้พร
เราพรทุกปี
เออ
เอาอยู่
เอาอยู่
โอ้เอาอยู่
ทำเป็นน้ำไม่ได้ครับอยู่
เอาอยู่
พี่แป๊ะบอกเอาอยู
เอาอยู่แล้ว
่ พันหนึ่ง
เอาอยู่ เอาอยู่เลยได้ ไปก่อน
แม่แม่
นี่ฮอน อ่ะ รู้ยัง
ว่างมาเอาไว้
รู้แล้วแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์
ตามความความตามอายุ
รู้ยัง
วันอาบน้ำยังลูก
ตามอายุ
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวมาอาบแล้ว หรือว่าหนูจะไม่อาบแล้วเอา
เอาไว้ ได้ลูกเชอรี่เขาหายไปไหนอะ ลูกเชอรี่
เราเรา
จานกีวีไง
อันนี้อันนี้ของ
อ๋อมันมีกีวีใช่ไหม
เราเราเล็งเชอรี่ลูกใหญ่ไปแล้ว
เอากีวีนะหนูเอากีวี
อ่ะเฮ้ยแล้วไม่ช้อนกีวีกินไงอ่ะ
อ่ะ
พี่นี่ไปดูกินไง
วันนะ บกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
อะไร
เฮ้ยอีกแล้วครับท่าน
เนี่ยเวลานี้เวลาหน่อยเต็มใสอ่ะ
เราก็เคยเดี๋ยวก็
เดี๋ยวนี้อันนี้ตั้งได้เลย
มีตั้งนะ
เฮ้ยตัดไม่ลำตัดลำเอียงแน่เลยดูแล้ว
แป้งไปไหนวะคิดถึงไอ้แป้งว่ะ
ถ่ายรูปไปเย้ย
โทรโทรด่วนเลย
ถ่ายรูปไปเย้ย
คิดถึงไอ้แป้งมัน
อาแป้งไอ้เป้
เออ
คิดถึงแป้ง กูรู้
กี่คนวะเนี่ยพอวะ
กูรักหนูว่ากีวีของกินอ่ะ
พออาจารย์
ที่เหลือดูเองได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
พอ
เอาไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องให้เจ้าเจ้าภาพตัดแบ่ง
เดี๋ยวช้างช้างจะน้อยใจให้ช้างเราที่เหลือตัดเองเหรอ
ใครช้างกับตีอันเดียวกัน
เออ
หนูอยู่กินไปแล้วนู่น เอาหนีด้วยเห็นไหมล่ะ มันกลัวโดนแย่ง มันเอาพอร์ตเลย
อุ้ยอ่ะ
ไหน เมื่อกี้กินอะไรไป
เฮ้ย
เมื่อกี้กินอะไรไป
กีวี
เดี๋ยวพี่
อะไร
ไม่กล้ามีเรื่องด้วยเลยสิใส่เขา
หลวงอาจารย์
เป็นปากเลย
ฮะ อันไหน
แก้วไปกินกับเขาก็ได้มั้ย
สี่สิบบาทแล้วค่าหนมไม่ต้อง
กินมากกินมาก
ตีไม่ต้อง
เตี้ยเฮ้ย
ไม่ต้องเป็นต้องเก็บหรอก
สี่สิบบาทพอ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บหรือเอาจริงตรง
ค่าหนมไม่ต้อง
ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บ
เอาข้าวเดียว
การจ่าย ตามอาจารย์นะไม่ใช่งบเรียน
ไม่ต้องเก็บ ทุกส่วน ตีไม่ต้องจ่าย
ขอบคุณครับ
รู้วันนี้ลงมาแล้ว มันก็รู้เรื่องเก่า
ครับ เชอรี่ครับ ไปก่อนแล้วครับ อ่า
อันนี้ พี่ล่ะ
หยุดมาตรงนี้
มีวันนี้เลย
สามนาทีเหลืออาจารย์
ทุกหลังทำไมอ่ะ
โอ๊ย
แรงอ่ะ
มันมีตะเกียบติดพุ่งมันนี่มันไม่ถ่ายรูปเลยอ่ะดีนะ
ไม่เอา ไปเก็บกับหัวกับหาง อาจารย์กินข้าว
เสร็จยาวไหมอ่ะ
หืม
อ้าวจริงๆแล้วก่อนหนูต้องเป็นพี่คิวเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
จริงๆพี่คิวต้องก่อนพี่วันอยู่เลยเนี่ย
วันนี้ตาส่ง
แก่กว่าพี่วันอีกอ่ะพี่คิวอ่ะ
แล้วยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่แก่
ไม่บอกแล้วผม
พี่คิวนี่ วุฒิรองจากอาจารย์ได้เลยอ่ะ
จะบอกว่าไงจ๊ะ
อายุอายุอายุ
มันก็ไม่ได้มันไม้ล็อกมันแค่อ่อนแบบกูแค่ปีเดียวเอง
แรง
อันนี้
<laughs> เนี่ย อันนี้ก็รุ่นเดียวรุ่นเดียวกันนะ
เออ
เกิดไปเมื่อไหร่เกิดไปเมื่อไหร่
รุ่นพี่
อันเนี้ย
เกิดไปเมื่อไหร่
หัวหน้าโครงการแข่งขันฝีมือแรงงานแล้วเนี่ยเป็นทุกโปรแกรมอ่ะ
เป็นทุกโปรแกรม
เรียนไอเรียนกูก็เรียน
ไปกับเขาทุกโครงการ
อ่ะเดี๋ยวกูให้ไปด้วยนะแข่ง ให้คือไปด้วย
ให้พี่คิวไปถือกระเป๋าให้พวกหนูอ่ะ
โอเค
โอเคนะ
ไป
อันอันนี้คือคนขับรถ
เดี๋ยวมันต้องมีปากกระเป๋าไง
แต่เบียร์บอย
คิวคิวแย่งหน้าที่คนอื่นที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนอาหาร กินเค้กกับฉากยัง
อย่าเอ้ยรอแล้วล่วงเลย <laughs> มีแต่ขาดกูนะ
กินก็กินก็อยู่แต่สู้ไม่ได้
เฮ้ย กูยังไม่ได้เลยอ่ะ
อาจารย์อะไรก็ได้ค่ะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกตอนหนูไปชวนอาจารย์บอกว่า
ไม่ได้เลยดูดูแบบ
ไม่เอาหรอกกูไม่ชอบกินของหวาน
ตาดูดูหลักฐานค่าหลักฐานค่ามืออ่ะ
หมดเต็มจานไปแล้ว
ดูยังไม่ได้เลย
อ่ะโค้กโค้กมันเสร็จนะโค้กแม่งตัวใหญ่
โคก
เต้ตัวเล็กเลยวะ
โอ้โหช็อกโกแลตเข้าไปเติม
บอกร้องร้องเหนื่อยพ่อแถวบ้านเออ
เหนื่อยไหมตักเค้กอ่ะ
มันเหลือใครอีกวะ
เป้
เป้
เต้อ่ะ
แปะ
สอนนักเรียนอ่ะ
เป้แป๊ะเบล
นะครับ
เมธีวชิระสอนนรินทร์
พี่เบลไปแล้ว
อ่ะสอนนรินทร์มาแล้ว
โตไหม
เหลือแป๊ะ
แต่จานเดียวมันจะไม่ได้
หรือเป้เล็กอ่ะ
เป้เล็กได้เหรอ
ไอ้เฟิร์สไง
เอาสอง
เพิ่มขึ้นได้เปล่า
เอาสองคนเลยอะนะ
กินได้
ได้ดิได้ได้
เอาไปสองคนเลยเอา
เฟิร์สไม่กิน
มันไม่กินอ่ะ
เอาใครของใคร
อิ่มแล้วอ่ะ
ให้เอาเฟิร์สเหรอ
ของใครนะ
ของใครของใคร
และและ
แป๊ะ
ให้ให้เวลาหนึ่งถึงห้าไม่งั้นเชอรี่เสร็จกู
และกินเนี่ย และของมัน
นี่ถ้ามันแจ๋วจริงมันต้องใช้ลิ้นผูกอันนี้ได้นะผูกกันการเชอรี่ได้นะ
ฮะ
ถ้ามันเจ๋งจริงมันต้องเอาเอาลิ้น ผูกก้านเชอรี่ได้นะ
เบ้เอาแชมเปญจะที่บ้าน แชมเปญอ่ะ
ได้ค่ะอาจารย์
น้ำแดงอยู่ขวดนึง
โคคาโคล่า
เขย่าให้ดี
ไม่เอานะ
ตรงนี้ถูหน้ามือเลยเลย พูดมันยังบอกไปเปิดแชมเปญได้ก็ดีนะ
โอ้ยยิด
โหเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้น่าจะเล่นมาเบนอะ
วางนะโบวางนะ
เฮ้ยใครไม่ได้อ่ะ
วางนะ
ถ้าเมื่อกี้เล่นชนะก็ได้เบนเล่น
ใครไม่ได้อ่ะ
เต้
ไหม
เป็นอะไรก็เป็นอะไรก็
ซี่
เมที
ใครอยากมีส่วนร่วม
เมที
เหมียว เหมียว
เรียกดิเรียกดิเรียกมาดิ
ซี่
เรียกมาดิ
ซี่
เออ
เป้เป้เรียก เป้
เป้ไปกินเค้กลูก
จานเรียก
เหมียวนี่มา
ไอ้คนเหลือใครใครวะ
ตาของ
อ่ะ
นักไม่กิน
เมทีเมทีรับ
หมดยัง
การกวนไปกินเค้กแล้ว
ไอ้ก๊อฟได้ไอ้ก๊อฟอ่ะ
การกวนมาเลย
ตอบยังเขาเอาเรื่องมาดิ
การก็คือใคร
คอฟฟี่เมท
อ๋อ
ตั้งความเลย
ใครช้าใครช้า
เอาของอ่ะ
ใครช้าใครช้า เร็วเข้าไป
ไม่ช้าแม่งกินหมดแล้ว
เข้าไปเข้าไป
ยังไม่ได้กินเลยว่ะ
อาจารย์ยังกินอยู่
น่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ ใครนี่ใคร
เฮ้ยเป้มึงดูแลกูไงกูไม่ได้กินเค้กเลย
หมดยังวะ
มึงดูแลกูภาษาอะไรวะเค้กเค้กไม่ได้กินเลย
วนาลีวนาลีกระโจกเรียบร้อยครับเกลี้ยงครับ
แค่ฐานไอ้เขียน
แพ้เทียน
ไปจืดก่อน
เฮ้ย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 
ใช่เจ้าของงาน
เฮ้ยเจ้าของงานหาเบียร์แล้ว
กินท้ายแต่
เอาไป รับมอบ
กินนี่
รับมอบ
แฟนสวยตัวเล็ก อ่ะฮะ
ขึ้นต้นในมอม้า
รับงานรับงานเลย
ขึ้นต้นในมอม้า
แมว
ใช่ปะ
แมว
แมว
เม
แมว
เอ๊ะเม
เมย์อยู่นี่ เมย์อยู่นี่
เอ๊ะ
ไหลมาไหลมา
มันยังไงวะเนี่ย
ใครหมดยัง
เล่นกันเลย
อ่ะชิ้นสุดท้าย
การรับมอบเองด้วย
เอาชิ้นสุดท้ายที่หนึ่งไว้อ่ะ
เลยค่ะรับมอบ
เมย์ใช่ไหมน้องเมย์ตัวน้องใช่ไหม
เออ
เอาเสร็จแล้วไอ้เวย์มึงเสร็จเสร็จแล้วไอ้เวย์
โดนเผาหมดเลยแม่
เอาหัวแล้ว
เติมเขาหัว
เอาไว้ตาย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวท้ายของเขา
อาจารย์นี่
เรารอชิ้นสุดท้ายครับ
ถึงแล้ว
พี่พี่วันยังไม่ได้กินเลยเป้ดูแลภาษาอะไรวะ
เต้อีกแล้วเหรอคะ
โกย
ได้
ถึงท้ายครับ
โกยโกยโกย
ถึงท้ายครับ
วนาลีชิ้นเขาไม่มีเชอรี่ดูแลภาษาอะไรวะ
เออ เออ
เกี่ยวอะไรไหมเนี่ย
อ๋อไม่ได้ด้วยแล้ว
โอ้ย
การกลัวเนี่ยหมายความว่าคนคนใส่ใส่แว่นเสื้อดำมันเป็นครูจะเป็นคู่กันนะตามตำรา
จะตบปากทำไม
มันเป็นสี
ข้าบแวะ
สีที่มันถูก
ข้าบแวะ
ถึงจะบอก
อาจารย์แหม
เอาเอาเอา
ขนาดแม่ยังสรรหามาคู่ได้นะอาจารย์เนาะ
เอา อันนี้
ลืมตา
ใช่ใช่แสนช้อนเนี่ย
เออนะร้อย
ใช่แสนช้อนเนี่ย
เออร้อยอ่ะ
ทำตัวสูง
เออ
ทำตรงสูง
เหมือนจะทำง่ายนะ
เอ๊ะไม่เห็นเนี่ยกูเห็นไปกินข้าวตอนลงไปแล้วใครมันเดินจับมือใครไม่รู้ เออกูเห็นลงไป จำไม่ได้วะ
ใช่ใครอันนี้ครับ
ไม่รู้ช้างกับเป้ป่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
เห็นแวบๆหลบหลบ
วันน่ะหนูไปกับอาจารย์
วันเนี่ย
เออ
มีเล็กแพ็คอ่ะ
เป้ขออนุญาตนะ
ไป
ไป
อาจารย์พี่คนปะเนี่ย
คู่นู้นเลยคู่นู้น
ข้าวอาจารย์นะ นู่นคนนู้นต่างหาก
นู่นคู่นี้คนนี้
คนนู้น
คนนี้
อาจารย์มั่ว
คนนี้เขาเดินจากมือมาคือคนนี้ เอายิ้มให้กล้องหน่อย
คนนี้ก็แน่นอนแล้ว
คนนี้คนนี้ก็แน่นอนแล้ว
กว่าไปไหนวะ
แต่อีกหลายๆคนมันไม่แน่นอน
ใช่นะ ใช่ป่ะ
เราต้องหาแล้ว
ใครใครบ้างนะ
ใช่ป่ะ
ใครบ้างนะมีมีหนุ่งหนิงใช่ป่ะเอ่อมีเด็กโลจิสติกอีกอ่ะแล้วใครนะ
แล้วบางบางคนรอต่อไป
ใครนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงคนที่เอ็น ร้อนร้อน
อ๋อฟอไปใช่ไหม
ใส่แล้วกลับไปด้วย
ตอนนั้นดอมด้วยโอ้
โอ้พี่
ครบคนแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อพี่ช้างช้าง ตัวนี้ก็ปวดสีม่วง
ผมได้แต่ผมไม่กินละ
โอเค
ขโมยผู้ชาย
กล่องนี้มัน เอาเลยกันเลยเทอรี่
ที่อาจารย์ที่อาจารย์ที่อาจารย์ปูโทรมาเรื่องงานนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ้วน
ใช่วะ
เราไม่รู้ เราไม่รู้เราเพิ่งรู้เมื่อกี้
ผมตามหลายวันแล้วอาจารย์
ปกติ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเสมอเสมอ อะไรที่ไม่เคยนัดอะไรที่ไม่นัดกันอ่ะมันจะพลาด
โอเคจบการแถลงข่าวครับ